สวัสดีครับ แฟนๆรายการของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คลิปนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณจะพาเพื่อนๆมา ดูมาชมเหรียญกระสาบ ชนิด ปีพ.ศ. 2500 นะฮะ ก็คือประกอบด้วยเหรียญ5สตางค์10สตางค์25สตางค์แล้วก็50สตางค์ที่ป.ปลานั้นเคยประกาศรับซื้อฮะ รับซื้อในจำนวนจำกัดก่อนเพื่อนำไปให้กับเจ้าของเหรียญ ที่ให้ป.ปลานั้นหาให้ฮะ แล้วเราก็ ปิดการรับซื้อไปก่อนแล้วนะฮะ เพราะว่าเต็มจำนวนที่เขาให้ป.ปลาหาให้นะฮะ คือป.ปลาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นผลิตออกมามากจะสร้างความสับสนวุ่นวายให้กับแฟนๆรายการอยู่พอสมควรว่าทำไม ป.ปลาประกาศรับซื้อแล้วก็ปิดการรับซื้อ ก็คือป.ปลานั้นแรกๆก็ประกาศให้กับเจ้าของเหรียญที่ให้ป.ปลาหาให้นะฮะ ก็คือมี เหรียญ5สตางค์ ภาพอาจจะไม่คมชัดนะฮะแล้วก็10สตางค์25สตางค์50สตางค์ ก็ป.ปลาก็กังวลพอสมควรเพราะว่ามีหลายๆคนก็ต่อว่าป.ปลานะว่าทำไมต้องรับซื้อแบบนี้เปิดรับซื้อแล้วทำไมถึงปิด แต่ ป.ปลาก็ ตัวป.ปลาเองก็กังวลอยู่พอสมควรนะฮะแต่ถ้าทำความเข้าใจแล้วก็น่าจะเข้าใจนะท่านผู้ชมนะก็คือเมื่อป.ปลาประกาศรับซื้อเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ป.ปลาก็เลยมามีไอเดียฮะว่า จะลองนำเหรียญปีพ.ศ. 2500 เนี่ยซึ่งมีประกอบกันถึง4ที่จริงมีอยู่5นะฮะก็คือเหรียญ1บาทแต่วันนี้ป.ปลาไม่ ก็คงจะพูดถึง4อันดับก่อนนะฮะ4ชนิดราคาก่อน ป.ปลาก็เลยตัดสินใจลองเอามาทำเป็นชุดนะฮะลองทำเป็นชุด แบ่งมาฮะแบ่งเหรียญมาลองเอามาทำเป็นชุดเพื่อจำหน่ายขายให้กับแฟนๆรายการที่ อาจจะยังไม่มีฮะบางคนก็อาจจะมีเหรียญ ส่วนใหญ่ก็จะมี50สตางค์นะฮะมี50สตางค์เพราะว่าผลิตออกมาถึง400กว่าล้านเหรียญเนี่ย บางคนจะมี50สตางค์แล้วก็25สตางค์ส่วน25สตางค์นี่ก็ผลิตมา600กว่าล้านฮะเชื่อเลยฮะว่ามีตกค้างอยู่ในระบบมากมายท่านผู้ชมมีกันอย่างมากมายเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมี2เหรียญนี้แต่ก็อาจจะขาดเหรียญ10สตางค์ กับ5สตางค์นะฮะเพราะว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างน้อยฮะ นี่5สตางค์นั้นก็ประมาณ6ล้านกว่าเหรียญ10สตางค์รู้สึกจะ13ล้านกว่าๆประมาณนี้นะฮะ หลายคนนะหลายคนหลายท่านก็จะน่าจะมี25สตางค์กับ50สตางค์ สะสมไว้อยู่ฮะ เพราะผลิตออกมามาก เมื่อมี2พศนี้แล้วนะฮะ2ชิ้นราคาเดียวเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะขาด10สตางค์กับ5สตางค์นะฮะ ป.ปลาก็เลยมามีไอเดียว่า จะเอามานำเสนอ ซื้อขายกับแฟนๆรายการนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆนะฮะเรามาประกาศเปิดตัว เหรียญชุดนะฮะเหรียญชุด ใครที่อยากได้เป็นชุดนะฮะตอนนี้ป.ปลา ก็ มีแบ่งปันให้นะฮะสำหรับใครที่อยากได้ ใครที่อยากได้เรามีแบ่งปันให้นะฮะ บางคนบางท่านเนี่ย ก็อาจจะยังไม่มีเป็นชุดนะฮะ ที่จริงก็น่าเก็บสะสมท่านผู้ชมเพราะว่าผลิตมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 นะฮะ ก็ทำให้ป.ปลาเนี่ยมีความคิดว่า ลองเอามาทำเป็นชุด เผื่อว่าจะมีแฟนๆรายการนั้น อยากจะเก็บปีพ.ศ. 2500 ไปสะสมนะฮะ เพราะทุกวันนี้ก็ถึงจะผลิตออกมามากครับแต่ก็ นานพอสมควรส่วนหนึ่งก็อาจจะสูญหายไป ส่วนหนึ่งก็ จะมีเก็บกันไม่ครบฮะก็จะมีบางคนบางท่านก็จะมี5สตางค์บางท่านก็จะมี10สตางค์ แต่ก็ยังขาดฮะขาดเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะ ก็ ลองดูนะฮะป.ปลาก็ลองมาเปิดตัวดู เปิดแล้วจะมีแฟนๆรายการนะอยากได้หรือไม่ก็แล้วก็ต้องมาดูกันนะฮะ เพราะป.ปลาเองก็ พยายามจะนำเหรียญ ต่างๆชิ้นราคาต่างๆเนี่ยมา แบ่งปันให้กับแฟนๆรายการสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะฮะ ก็ลองดูนะฮะใครที่อยากได้ เหรียญสตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะฮะไม่ว่าจะมาขอแบ่งปันแบบเป็นชุดซึ่งประกอบด้วยเหรียญ5สตางค์10สตางค์25สตางค์หรือ50สตางค์ฮะใครที่ อยากจะได้เป็นชุดนะฮะป.ปลาก็มีแบ่งปันให้นะฮะ หรือท่านใดที่ ยกตัวอย่างนะฮะอาจจะมีเหรียญ50สตางค์กับ25สตางค์อยู่แล้วเนี่ยแต่ยังขาด10สตางค์กับ5สตางค์นะฮะ จะขอแบ่งปันเป็นเหรียญ ป.ปลาก็มีให้นะฮะป.ปลาก็มีให้ จะเป็นแบ่งปันเหรียญ5สตางค์ไปเหรียญเดียว เพื่อไปทำประกอบเป็นชุดเพราะมี3พศ3ชิ้นราคาอยู่แล้วเนี่ยป.ปลาก็มีให้นะฮะหรือใครที่ขาด10สตางค์นะฮะเหรียญเดียว เพื่อเอาไปประกอบเป็นชุดป.ปลาก็มีให้นะฮะ สรุปแล้วนั้นคลิปนี้ป.ปลามานำเสนอ เกี่ยวกับเหรียญสตางค์ ปีพ.ศ. 2500 นะฮะทำเป็นชุดนะฮะเพราะว่าป.ปลาก็ได้ไอเดียมา จากที่อื่นอยู่แล้วนะอย่างเช่นตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเขาก็ทำเป็นชุดนะฮะทำเป็นชุด จำหน่ายขายให้กับ แฟนๆประชาชนชาวไทยที่ยังไม่มีเก็บสะสมนะฮะ ราคาก็ มีหลายราคากันเลยทีเดียวตั้งแต่หลักร้อย120 130อาจไปถึง300 บาทเลยทีเดียวนะที่ป.ปลาเข้าไปสังเกตดูนะฮะป.ปลาก็ได้ไอเดียมาจากนั้น ก็เลยลองเอามาทำเป็นชุดดูใครที่อยากได้นะฮะ ใครที่อยากได้ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะพิมพ์ P.PA333 ฮะสำหรับเหรียญ สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะฮะพ.ศ. 2500 จะขอแบ่งปันแบบ เหรียญเดียว ชนิดเดียวชนิดราคา5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์เนี่ย เหรียญใดเหรียญหนึ่งเราก็จะแบ่งปันจำหน่ายขายให้นะหรือใครที่ต้องการเป็นชุด ป.ปลาก็ มีไว้รอแฟนๆรายการอยู่แล้วนะฮะ ถ้าป.ปลาเนี่ยนำมา เสนอขายแบ่งปันนะถ้าเกิดป.ปลา มีแฟนๆให้การตอบรับเนี่ยเท่ากับว่าป.ปลาก็น่าจะประกาศรับซื้อฮะ ต่อไปประกาศรับซื้อสำหรับแฟนๆที่มีเก็บสะสมไว้มากนะฮะ เพื่อเอามาจำหน่ายขายต่อให้กับแฟนๆรายการ ประชาชนชาวไทยที่ยังไม่มีเก็บสะสมนะฮะ ใครที่อยากได้นะฮะที่อยากได้เป็นชุดป.ปลามีจำหน่ายขายให้ใครที่อยากได้เหรียญเดียวเหรียญใดเหรียญหนึ่งพอปีชนิดราคาใดชนิดหนึ่งก็ป.ปลาก็มีแบ่งให้นะฮะ ก็มีแบ่งให้ เข้าใจแล้วนะฮะสำหรับเหรียญสตางค์ปีพ.ศ. 2500 เรามีจำหน่ายขายให้เป็นชุดแล้วก็เป็นเหรียญ โอเคฮะ เวลายังเหลือท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเหรียญที่ป.ปลาจัดไว้เป็นชุดฮะ25 สตางค์นะฮะ6 เหรียญต่อ1ชุด ประกอบด้วยแล้วก็ ปีพ.ศ. 2530 ฮะ ปีพ.ศ. 2530 ใครที่อยากได้เหรียญเดียวนะฮะ ป.ปลาก็ยังมีแบ่งให้นะฮะ ยังมีแบ่งให้ หรือใครที่อยากได้เป็นชุดนะฮะประกอบด้วย6 เหรียญ6 ปีพ.ศ. 6 อันดับด้วยกัน6 อันดับต่อ1ชุดนะเราก็ยังมีแบ่งปันให้ ต่อมาฮะก็มาเป็นเหรียญ50 สตางค์ฮะปีพ.ศ. 2534 หายากติดอันดับที่2ฮะใครอยากได้ป.ปลาก็ยังมีจำหน่ายขายให้หรือใครที่อยากได้เป็นชุดที่ป.ปลาจัดไว้นะฮะทั้งหมดก็9อันดับฮะ9 อันดับ9 เหรียญเท่ากับ1ชุดใครที่อยากได้ฮะป.ปลาก็ยังมีจำหน่ายขาย ให้กับแฟนๆรายการแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการนะฮะ ตรงนี้ แฟนๆรายการก็ เข้ามาฮะเข้ามาสั่งกันต่อเนื่องอยู่พอสมควรนะฮะ และสุดท้ายเราก็เริ่มมาจัดปีพ.ศ. 2500 นะฮะ คลิปนี้เรามาพูดถึงเหรียญสตางค์กันล้วนๆเลยนะฮะ ใครที่อยากได้นะฮะน้องใหม่ที่ป.ปาจัดขึ้นฮะลองดูนะฮะถ้าหากไม่มีใครไม่มีแฟนรายการให้ความสนใจแล้วก็ตอบรับนำไปเก็บสะสมเนี่ย ป.ปาก็ คงจะต้องแบบรอดูกันก่อนนะท่านผู้ชมนะรอดูกันก่อน ถ้ามีแฟนๆสนใจมาขอแบ่งปันจากป.ปาไปก็เท่ากับว่าป.ปานั้นก็ จะคงรับซื้อเหรียญ ชนิดราคา5 สตางค์10 สตางค์อะไรประมาณนี้ต่อไปนะฮะก็คงจะต้องรอติดตามกันไปเพราะว่าผลิตออกมามากเหลือเกินไม่รู้ว่าแฟนๆนั้นจะอยากได้ไปเก็บสะสมหรือเปล่าต้องคอยดูกันนะฮะฉะนั้นใครที่ อยากได้เก็บไปสะสมก็ติดต่อป.ปานะพิมพ์ P.PA 333 ครับนี่คือเหรียญสตางค์ที่ป.ปานั้นพยายามจะนำมาทำแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีนะฮะ ส่วนทั้ง สองรายการด้านบนนี้ก็ได้รับความสนใจแล้วก็มีแฟนๆเข้ามา ขอแบ่งปันกันไปพอสมควรก็คือผ่านแล้วนะฮะ ผ่านแล้วตอนนี้ก็เป็นชุดใหม่ที่เรามาจัดกันนะฮะท่านผู้ชม รู้แล้วนะฮะใครที่อยากได้เป็นชุดป.ปาก็มีแบ่งปันให้หรือใครที่ขาด ราคาใดราคาหนึ่งถ้าไม่ว่าจะเป็นราคา5 สตางค์10 สตางค์ฮะเหรียญใดเหรียญหนึ่งเหรียญเดียวป.ปาก็ จะมี แบ่งปันให้นะฮะ จบแล้วนะฮะสำหรับเหรียญสตางค์นะฮะ ท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ป.ปาอยากจะบอกแฟนๆรายการทุกคนฮะว่า หลังจากนี้ไปนะฮะ น้องแอดมินเนี่ยจะอาจจะต้องหยุดรับโทรศัพท์น่าจะ ค่อนข้างจะถาวรนะฮะเพราะว่า วุ่นวายเหลือเกินฮะสับสนเหลือเกินกับน้องแอดมินฮะ ทางด้านเวลาเราก็ไม่ค่อยจะพออยู่แล้ว บางคนก็โทรเข้ามาแล้วก็ สอบถามว่ารับซื้อเหรียญอะไรบ้าง มันมีหลายหลายชนิดราคานะท่านผู้ชมก็คืออยากจะให้แฟนๆรายการเนี่ยเข้าไปติดตามทางช่องของป.ปาด้วยนะฮะ ถ้าจะมาถามกันวันละ5 คนเนี่ยน้องเขาก็หมดเวลาไป5 ชั่วโมง วันนี้ป.ปาขอยุติการรับโทรศัพท์แล้วนะฮะ ยุติการรับโทรศัพท์ฉะนั้นก็ ไม่โกรธกันนะฮะ คือป.ปาให้น้องเข้ามาช่วยงานเนี่ยป.ปาก็ต้องเดินด้วย ค่าแรงค่าจ้างนะฮะ ก็คือให้น้องเข้ามาทำหน้าที่รับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายออก ทำหน้าที่ซื้อเข้าแล้วก็ขายออกฮะ ก็คือถ้าเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยป.ปา ไม่ได้นำน้องเข้ามาพาน้องเข้ามาเพื่อมารับโทรศัพท์นะฮะก็คือมีหลายช่องเขาก็อาจจะเจอปัญหาเช่นเดียวกันกับป.ปาช่องพี่ๆนะฮะก็คือที่จริงถ้าอยู่ในกรอบขอบเขตว่าเหรียญนี้ราคาเท่าไหร่ เหรียญนี้ราคาเท่าไหร่อย่างเช่นเหรียญที่ป.ปาประกาศรับซื้อเนี่ยก็ไปตกลงราคาพูดคุยต่อรองกันมันก็อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะแต่ ท่านผู้ชมฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะมาถามเหรียญที่เราไม่ได้ประกาศรับซื้อนะฮะไม่ได้ประกาศรับซื้อ ก็บางคนก็บอกอ้าวไม่ถามแล้วจะรู้ได้อย่างไรท่านผู้ชมฮะป.ปาก็โฆษณานำเสนอไปทางช่องทาง YouTube แล้วเผยแพร่กันแล้วนะฮะฉะนั้นก็อยากให้ใครที่ อยากรู้ว่าช่องป.ปารับซื้อเหรียญอะไรไปบ้างเนี่ยก็ เข้าไปดูในช่อง YouTube นะฮะเก็บประติดประต่อหลายๆหลายๆคลิปนะฮะ เก็บติดต่อหลายๆคลิป แล้วท่านก็จะพอรู้เองนะฮะว่าป.ปาประกาศรับซื้อเหรียญอะไร ถ้าสอบถามมาทางไลน์เนี่ยน้องเขาก็ ยังพอช่วยได้นะฮะส่งรูปเหรียญไปให้ท่านดูว่าช่องป.ปาประกาศรับซื้อเหรียญราคานี้ชนิดนี้อะไรงั้นก็ยังพอได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นการโทรเนี่ย มันเสียเวลาช่องมากเลยนะฮะ หลายๆช่องเขาก็คงคิดเหมือนป.ปานะฮะ เพราะว่า เหรียญกระสาบ ชาว เหรียญกระสาบชาวไทยเราเนี่ยมีมากมายหลายชนิดราคาฮะท่านผู้ชม ก็คือใช้น้องเขามาตอบทั้งหมดคงไม่ได้หลังจากนี้ไปป.ปาจะพยายามให้น้องเขาปิดการรับโทรศัพท์นะฮะปิดการรับโทรศัพท์แล้วใครนะฮะ ที่เคยซื้อขายเหรียญกับป.ปาแล้วเนี่ย ต่อมาส่งเหรียญให้กับป.ปาฮะตอนนี้มีมากมายพอสมควรฮะหลายท่านฮะก็คือส่งเหรียญมา โดยไม่ได้ ตกลงราคาประเมินราคาหรือ เข้ามาพูดคุยส่งรูปมาบอกว่ามีวันนี้จะส่งเหรียญนั้นเหรียญนี้ มาแต่ ท่านผู้ชมฮะก็คือทุกครั้งที่จะขายเหรียญก็ต้องส่งเหรียญมานะฮะมาให้น้องเขาดูแล้วตรวจสอบก็เป็นเหรียญชนิดนี้3เหรียญ8เหรียญ9เหรียญก็ว่ากันไปแล้วก็ไปรวมเหรียญว่าล็อตนี้ท่านจะส่งมากี่เหรียญ น้องเขาก็จะคูณจะ เป็นจำนวนเงินออกมาจบแล้วค่อยจะให้ที่อยู่ไปนะฮะฉะนั้นใครที่อยากขายเหรียญต้อง มาตกลงกับน้องแอดมินเขาก่อน แล้วใครที่ ส่งเหรียญมาโดยไม่ได้ตกลงนะฮะป.ปา กฎของป.ปาก็คือการส่งเหรียญกลับไป ถือว่าผิดกฎของป.ปาฉะนั้น ป.ปาไม่รับต่อไปนะฮะใครที่ทำผิดกฎช่องของป.ปาฮะ แต่ป.ปาก็พยายามทำใจแต่บางครั้งก็ผิดกฎแล้วก็คือผิดไม่เป็นไรนะฮะท่านที่ ไม่ได้ขายของให้กับช่องป.ปาก็ยังมีช่องทางอื่นมากมายนะฮะมีช่องทางอื่นมากมาย แต่ท่านผู้ชมฮะทุกอย่างต้องมีกฎนะฮะ ต้องมีกฎถ้าป.ปาไม่มีกฎเนี่ย ไม่ว่าช่องไหนๆหรือไม่ว่างานอะไรถ้าไม่มีกฎทุกอย่างก็ไปได้ไม่จบอยู่แล้วฉะนั้น ใครที่ทำผิดกฎนะฮะบางคนเนี่ยได้ที่อยู่ป.ปาส่งเหรียญมาแล้วรอบหนึ่งรอบ3รอบ4ฮะ ส่งเหรียญมา โดยไม่ได้นำเหรียญมาตกลงกันก่อนว่ามีกี่เหรียญเหรียญนั้นราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะก็ส่งมา ก็เคยแล้วก็ยังไงท่านผู้ชมมัน ก็คือถือว่าผิดกฎแล้วนะฮะจะกรณีใดก็ช่างฮะเพราะว่าป.ปาถือว่าผิดกฎเพราะเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ อย่าลืมว่าไม่ใช่มีเหรียญท่านคนเดียวนะฮะ มีอีกหลายๆคนหลายๆท่านที่คอยจะส่งเหรียญให้กับป.ปา แล้วก็ มีมากมายฮะ เพราะป.ปาก็บอกแล้วเหรียญที่ป.ปาประกาศรับซื้อนี่ยังพอหาได้นะฮะ บางคนนะก็ส่งมาผิดกฎ แล้วก็ยังมาบอกว่าเอ้าก็คุณประกาศลงคลิปว่าประกาศรับซื้อแล้วนี่พูดถึงรอบ2รอบ3นะฮะก็ส่งมามันจะเป็นอะไรหรออะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะ กฎของเราก็คือท่านจะส่งมากี่ครั้งแล้วก็ตามนะฮะแต่ครั้งต่อไปท่านส่งมาโดย ได้ที่อยู่เราไปแล้วส่งเหรียญมาโดยไม่บอกไม่กล่าวเนี่ย เราต่อไปนะฮะเราไม่รับแล้วนะฮะเราไม่รับแล้วก็จะไม่รับอีกต่อไปนะฮะถือว่าคนแรกทำผิดกฎ ถ้าคนต่อๆไปทำผิดกฎ ก็คงจะลำบากทางช่องฉันป.ปา ก็ขอปิดเลยนะฮะปิดเลยไม่ว่ากันนะฮะขอปิดเลย ไม่ว่าท่านจะส่งมากี่ครั้งแล้วครั้งต่อไปท่านส่งมาโดยไม่นำเหรียญมาตรวจสอบมาตกลงราคามาบอกมากล่าวกันว่าเหรียญของคุณส่งมากี่เหรียญกี่เหรียญแล้วเป็นเงินเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ โดยที่ส่งมาแล้ว เหมือนบีบบังคับเรานะฮะใช้คำหนักๆตรงบีบบังคับเรา ฉะนั้นป.ปาสั่งปิดเลยนะฮะเพราะว่าป.ปานั้นทำงานเป็นระบบนะฮะทำงานเป็นระบบไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่า ใครที่ผิดกฎช่องป.ปาแล้วก็มีอีกหลายช่องนะฮะมีหลายช่อง YouTube ก็ลอง มีเยอะแยะฮะนะ มีเยอะแยะที่ประกาศรับซื้อแบบป.ปานะฮะประกาศรับซื้อขายออกฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาฮะเมื่อผิดกฎ ก็ป.ปาก็ขอยุติไปนะ ไม่ว่ากันนะฮะขอยุติไปเพราะว่าป.ปานั้นทำงานเป็นทีมนะฮะป.ปาตัดสินใจคนเดียวเองไม่ได้นะฮะ ตัดมามีทั้งหุ้นส่วนเอ่ยมีทั้งอะไรเอ่ยแล้วก็มีทั้ง ผู้ร่วมงานนะ คือป.ปาไม่ได้แบบทำงานคนเดียวแล้วมาตัดสินใจได้คนเดียวป.ปาจะยอมแต่ถ้า ผู้ร่วมงานของป.ปาเขาไม่อนุมัติเนี่ยเพราะป.ปาไม่ถือสิทธิฮะใหญ่จะถามว่าป.ปาใหญ่ที่สุดในช่องไหมเขาให้ความเคารพนับถือไหมกับผู้ร่วมงานเนี่ยก็มีส่วนฮะแต่ป.ปาจะไม่ จะไม่ละเมิดกฎนะฮะฉะนั้น กฎของช่องป.ปลาก็เป็นอย่างนั้นฮะใครส่งเหรียญมากี่ครั้งแล้วแต่ครั้งต่อไปเนี่ยส่งเหรียญมาโดยไม่ได้ตกลงราคาป.ปลาถือว่าผิดกฎแล้วป.ปลาก็ปิดไปนะฮะ แล้วสำหรับใครที่โทษทีนะที่มาต่อรองเหรียญกับป.ปลาฮะอย่างป.ปลารับซื้อเหรียญละ50 บาทใช่ไหมก็จะมาต่อรองเพิ่มขอราคาเท่าโน้นเท่านี้เท่าโน้นเท่านี้เท่า แฟนๆฮะ ก็ได้นะฮะแต่ว่าบางครั้งก็ เอาง่ายว่าเราไปตามกฎนะเนาะเพราะว่าถ้าเป็นบ่อยๆป.ปลาก็สั่งปิดเหมือนกันนะฮะ ครับถ้าจะมาต่อรองราคามากๆโดยเอาไปมาตกลงก็ไม่ได้ก็ใช้เวลาคุยกับน้องเขาในประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงต่อคนต่อท่านฮะ รู้ราคาแล้วนะป.ปลารับซื้อเหรียญราคาเท่านั้นเท่านี้ก็ ถ้าไม่หนักจนเกินไปก็พูดคุยในคำสองคำตกลงถ้าทารา อะไรประมาณนั้นนะฮะบางคนก็จะ มาบีบมาคั้นมาบีบมาคั้นจากป.ปลาซื้อตั้งกฎไว้เหรียญละ50 บาทเนี่ยก็จะมาต่อรอง80 90โอ้โหเอาอีกเท่าตัวจะขายกับป.ปลาเท่ากับป.ปลาขายออกนี่แล้วป.ปลาจะไปขายได้นะฮะ ครั้งสองป.ปลาก็ถือว่าผิดกฎไปเลยจบฮะป.ปลาไม่รับเหรียญของท่านแล้วนะฮะ ไม่รับเหรียญของท่านแล้วอย่าโกรธป.ปลานะฮะโอเคนะคลิปนี้ป.ปลาก็ ทั้งมาประกาศ ขายเหรียญแบ่งปันแล้วก็มาทำความเข้าใจ โอเคนะฮะ สวัสดีครับ